กฎข้อที่ แปดสิบเจ็ด เราทั้งผองพี่น้องกัน ฉันมีเพื่อนที่นิสัยไม่ดีเอาซะเลยอยู่คนหนึ่ง เจ้าเพื่อนคนนี้จะว่าสนิทก็ว่าสนิท จะว่าไม่สนิทก็ใช่อีก เท่าที่เห็นเขาก็เป็นคนหนุ่มในแบบที่พบเห็นได้ทั่วไป เป็นเจ้าของธุรกิจคอมพิวเตอร์ มีครอบครัว เป็นคนธรรมดาสามัญ ทำงานเก้าโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น เป็นชายแท้ ไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่างจากคนอื่น เพื่อนคนนี้เป็นคนอังกฤษ เกิดและเติบโตในประเทศอังกฤษ เขาเคยบ่นโวยวายเรื่องคนต่างชาติอพยพเข้าเมือง พูดลามไปถึงเรื่องจำนวนประชากรโน้นเลย แต่ใครก็รู้ว่าลึกๆแล้ว เขาอาจมีปมอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ต่อมาไม่นาน เขาก็พบว่าตัวเองเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะในสังคมขนาดใหญ่ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่มันก็ทำให้เขาต้องสืบเสาะเทือกเขาเหล่ากอจ้าละวันอยู่เหมือนกัน สืบไปสืบมา สุดท้ายก็อย่างที่หลายคนสงสัยนั่นแหละค่ะ คุณพ่อของเขาเป็นคนต่างชาติ เหตุการณ์จึงดูไม่จืดเอาเสียเลย เพราะเขาทำนอง ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ตัวเขาเป็นคนอังกฤษอย่างที่ตัวเองคิดไว้แค่ครึ่งเดียว นี่ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ เขาเป็นคนพูดเรื่องเชื้อสายของคุณพ่อเองค่ะ ฉันไม่ได้อุปโลกข้อมูลขึ้นมาเอง ไม่ว่าใคร ถ้าลองได้สืบสาวประวัติเทือกเขาเหล่ากอกันเข้าจริงๆ ไม่มีทางที่มนุษย์คนไหนจะเป็นสายพันธุ์บริสุทธิ์ได้หรอกค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมักผ่านการหลอมรวม เขย่าคละเคล้า คนผสมกัน ชนิดไม่มีมนุษย์คนไหนกล้าสาบาน หรือกล้าท้าประกันว่าต้นกำเนิดของเรามาจากที่ใดกันแน่ ถ้ามองย้อนหลังกลับไปยาวๆ ก็จะเห็นว่าตัวเรามีเชื้อสายอื่นผสมอยู่ด้วยไม่มากก็น้อย อย่างคนยุโรปมากกว่าครึ่งทวีป ก็เป็นที่รู้กันแน่ชัดแล้วว่า มีเชื้อสายที่สืบสาวย้อนไปได้ถึงเจงกิสข่าน ซึ่งมาไกลจากมองโกเลียโน้นเลย ประเด็นของฉันสำหรับเรื่องนี้ก็คือ อย่าได้ไปเที่ยวตัดสินใคร เพราะเราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน หลั่งไหลออกมาจากเบ้าหลอมของวัฒนธรรมเดียวกัน ถ้าคุณสาวประวัติตระกูลขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเจอว่าเราทั้งผอง ล้วนเป็นวงวานว่านเครือเดียวกันทั้งสิ้น จะเป็นคนชาติไหนก็ไม่มีใครต่างจากใครหรอกค่ะ เราต้องยอมรับในวัฒนธรรมและสังคมอื่น แม้ดูเผินๆจะเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวที่เหาะเหินมาจากดาวคนละดวงก็ตาม แต่ถ้าตัดอาภรณ์เปลือกนอกที่ห่อหุ้มร่างกายออกไปแล้ว มนุษย์เราก็แทบไม่ต่างกันเลย เราอาจสวมใส่เสื้อผ้า มีภาษาพูดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่เราทุกคนล้วนต้องการความรัก ต้องการให้คนมาจับมือโอบกอด มีครอบครัว มีความสุข มีความสำเร็จก้าวหน้าในชีวิต มีอายุยืนยาว ตายอย่างสงบ มีเสน่ห์ดึงดูดใจ ไม่อยากอ้วนเพลไม่อยากแก่ชรา ไม่อยากป่วย ไม่อยากกลัวความมืด แล้วมันจะสำคัญตรงไหนกับการที่ใครจะใส่สูทสากล ห่มสารี หรือนุ่งกระโปรงใบหญ้า ในเมื่อลึกลงไปข้างในแล้ว เราทุกคนต่างร้องไห้เวลาเจ็บปวด หัวเราะเวลามีความสุข และท้องร้องลั่นเวลาหิวเหมือนกัน เสื้อผ้าอาภรณ์เปลือกนอก จึงไม่ใช่แก่นแท้ที่สลักสำคัญอะไรเลย เพราะเมื่อถอดออกไปแล้ว เนื้อในของเราไม่ได้ต่างกัน ก็เราเป็นมนุษย์เหมือนกันไงคะ ถ้าตัดอาภรณ์เปลือกนอกที่ห่อหุ้มร่างกายออกไปแล้ว มนุษย์เราก็แทบไม่ต่างกันเลย